คดีเด็กหญิง สิบสี่ ปี ถูกรุมโทรมวันนี้คุณแม่ของเด็กหญิงเข้าพบท่านรองผบตรครับ มาพร้อมกับทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาพร้อมกับหลักฐานการต่อสู้ขัดขืนขณะเกิดเหตุและหลักฐานการข่มขู่ทำร้ายด้วยเป็นการเป็นภาพอาวุธปืนข่มขู่น้องอายุ สิบสี่ อยู่นะฮะเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมามอบให้กับพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟังจากคุณแม่ก่อนฮะเชิญครับ
เที่ยงเขาว่าคุณรู้ได้ไหมว่าเขาทำอะไรลูกฉันไหมอ่ะ
อืม
ก็ยังเที่ยงเขาอยู่น่ะ
อืม ใช่ไหมเขาเถียงเองใช่ไหม
เที่ยง วันนั้นแม่ไปห้าห้าแกเนี่ย แกบอกว่าเดี๋ยวไม่ได้ลูกกลับคืนนะ โทรไปห้าลูกที่ใต้บอกเดี๋ยวจับแม่คุณแม่ติดคุกนะโอ้โหไม่ต้องมาจับเราหรอกเราก็จะตายอยู่แล้ว
อ่าทำไมแล้วทำไมจะไปจับแม่เขาติดคุกอ่ะ
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้จะตายอยู่แล้ว
ก็เนี่ยแม่เขาบอกอยู่เนี่ยก็เนี่ย
เราเนี่ยอยู่คนตายทั้งเป็นแล้วทุกวันเนี่ย
ใครใครใครว่าใครพูดใครพูดแม่
อันนี้
คนนี้นะเออ
แม่ยังอัดแม่ แม่ยังอัดเสียงไว้ได้น้อยนึง
เออมีไหมเออมาเปิดดูดิเปิดดูดิ
อ๋ออัดเสียงอีก
ที่วันนั้นที่หนู
เปิดดูดิอ่ะ
อยู่อยู่ที่ลูก
ไปที่ที่หนูไปแจ้งความนะที่ว่า
ฮะอยู่ที่ลูกเฮ้ยเปลี่ยนพนักงานสอบสวน
ขู่อ่ะ
ตอนนี้เราตั้งกรรมการ
นะ
ถามที่ถามนะ
ชุดพนักงานสอบสวนใหม่นะครับ
แล้วทำไมไม่ให้
ให้รองผู้การ
เปลี่ยนเปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้วตั้งกรรมการมันด้วยนะ
รองผู้การ ครับ
มันไปข่มขู่ผู้เสียหายอ่ะข่มขู่พยานอ่ะ
ท่านเห็นนะฮะ
ค่ะ
อากัปกิริยาของท่านรองผบศรีวราห์ที่ท่านบ่นใส่ด่าใส่คือร้อยตำรวจเอกอนิวัฒน์สุบงกฎเป็นพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้ตอนนั้นเนี่ยครอบครัวผู้เสียหายเดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดปรากฏว่ารับคดีก็ช้าทำคดีก็ช้าให้การช่วยเหลือก็ช้าและยังถูกตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนจะไปช่วยเหลือผู้ก่อเหตุมากกว่าดังนั้นท่านศรีวราบอกเลยเดี๋ยวย้ายฮะย้ายไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนนะครับจากนั้นจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงฟังจากท่านรองผบตรครับ
ค่ะ
เออไม่ได้ดิไปขู่เขาได้ไงนายใหญ่เดี๋ยวเรียกตัวมา ใครนะ
หนูก็ไม่ทราบว่าใครนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกดู
เพราะหนูรู้มาอย่าง
เข้าใจให้ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวให้ให้พี่บอกพี่เขาบอกว่าให้ชี้มาว่าใครที่มาพูดอ่ะ นะให้พูดโกหกอ่ะ
เขาไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นพี่ด้วยไหม เขาที่เขาพูดไป
เขา เขาเขาเข้าใจฮะก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปชี้เอง
เขาไม่
ครับให้พี่ก็ดู
ดูนะให้ไปชี้มาตำรวจคนไหน
ที่ไหนได้เป็นพี่เลยเป็น
ก็คือพรุ่งนี้ ถ้าหมายจับยังไม่ไม่ออกมาให้เรียบร้อยนะยังขี้เกียจกันอยู่ผมก็จะจวกอ่ะ นะ แล้วผมจะเอาวินัยเข้าไปจับนะ
โหนี่ กินใจจริงๆ
ตัวจริงเลยค่ะ